เรื่องผู้พิทักษ์แห่งเงามิตรในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและป่าไม้มีเด็กหนุ่มชื่อว่าคาริม ซึ่งมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ในการออกเดินทางผจญภัย แต่ชีวิตของเขาถูกจำกัดด้วยความสงบเงียบของหมู่บ้านวันหนึ่งขณะที่เขากำลังเล่นอยู่ในป่าเขาได้พบกับวัตถุลึกลับที่มีลักษณะคล้ายกับพอร์ทัลประตูมิติ เมื่อเขาเข้าไปในนั้นโลกที่เขาเดินทางมาถึงคือดินแดนที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และอาวุธอันทรงพลัง ในโลกใหม่นี้คาริมพบว่าตัวเองมีพลังพิเศษที่ไม่เหมือนใครนั่นคือสดิวสั่งตาย ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถรู้ได้ทันทีเมื่อมีคนคิดร้ายต่อเขาหรือแม้กระทั่งผู้อื่นรอบข้างพลังนี้ทำให้เขาสามารถป้องกันตัวและปกป้องคนอื่นได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเริ่มสำรวจโลกใหม่คาริมพบว่าโลกนี้กำลังเผชิญกับภัยคุกคาม จากกลุ่มผู้ใช้เวทมนต์ที่ชั่วร้าย ซึ่งต้องการครอบครองอำนาจทั้งหมด ในดินแดนเขาจึงต้องใช้พลังของเขาในการต่อสู้และปกป้องประชาชน การผจญภัยของคาริมไม่เพียงแต่ทำให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังของเขาและการใช้เวทมนต์และอาวุธที่เขาพบแต่ยังทำให้เขาค้นพบความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเขาและภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่รอเขาอยู่ การเดินทางของคาริมในโลกใหม่นี้เต็มไปด้วยความท้าทายและการค้นพบ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและโลกใหม่ไปตลอดกาล ตอนที่สอง มิตรภาพและความจริง คาริมเดินผ่านป่าอันหนาทึบและทุ่งหญ้าสีเขียวขจีของโลกใหม่ เขาได้รับความช่วยเหลือจากนักเวทสาวชื่อลีอา ซึ่งเห็นเขาทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์จากการโจมตีของกลุ่มผู้ใช้เวทมนต์ที่ชั่วร้ายที่เรียกว่ากองกำลังเงา ลีอาบอกคาริมว่าโลกนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายจากกลุ่มที่ต้องการรวบรวมพลังเวทมนต์ทั้งหมด เพื่อครอบครองอำนาจในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากนี้เธอแสดงให้เขาเห็นความสามารถของเวทมนต์ที่เธอใช้และอาวุธที่มีอยู่ในโลกนี้ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อคาริมและลีอาเดินทางไปที่เมืองหลวง เอเดนสไลด์พวกเขาพบกับผู้นำของเมือง และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในโลกนี้มีการจัดตั้งกองกำลังพิเศษ เพื่อปกป้องประชาชน จากการคุกคามของกองกำลังเงา ในเมืองนี้คาริมได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และได้ฝึกฝนกับนักรบท้องถิ่น เพื่อเพิ่มทักษะของเขาในการใช้เวทมนต์และอาวุธเขาเริ่มรู้จัก และสนิทสนมกับเพื่อนใหม่ๆ ที่มาจากหลากหลายภูมิภาคของโลกนี้ ระหว่างการฝึกฝนคาริมเริ่มเข้าใจความสำคัญของพลัง สดิวสั่งตาย ของเขาการที่เขาสามารถรู้ได้เมื่อมีคนคิดร้ายทำให้เขาเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าในการป้องกันอาณาจักร วันหนึ่งขณะเดินทางไปที่ค่ายฝึกฝนคาริมรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น เขารู้สึกได้ว่ามีแผนการร้ายที่ซ่อนอยู่ในเมือง หลังกิจกรรมการฝึกฝนวันนั้นคาริมและลีอาค้นพบแผนการของกลุ่มกองกำลังเงาที่กำลังวางแผนโจมตีเมืองหลวง คาริมและลีอารีบเตรียมการเพื่อป้องกันเมือง ในขณะที่พวกเขาพยายามรวบรวมพันธมิตร และเตรียมการรับมือคาริม เริ่มตระหนักว่าเขามีหน้าที่สำคัญในการปกป้องโลกใหม่ที่เขาเพิ่งรู้จัก และการเดินทางของเขายังไม่สิ้นสุด การผจญภัยของเขาเต็มไปด้วยการค้นพบความจริงการฝึกฝน และการต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุด เพื่อปกป้องโลกใหม่ จากความมืดมิดที่คุกคามอยู่ตลอดเวลา ตอนที่ สาม ความลับที่ถูกเปิดเผย คาริมและลีอากำลังวางแผนป้องกันเมืองเอเดนสไลด์จากการโจมตีของกองกำลังเงาขณะที่พวกเขาพยายามรวบรวมพันธมิตรจากทั้งเมือง และภูมิภาคต่างๆ อย่างไรก็ตามคาริมรู้สึกถึงความตึงเครียดและความไม่แน่ใจในหมู่พันธมิตรที่เพิ่งพบใหม่ คืนหนึ่งขณะที่เขาเดินตรวจตราเมืองเขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกไม่ดีที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มผู้คนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วยพลังสดิวสั่งตาย เขาสามารถรับรู้ได้ว่าในกลุ่มพันธมิตรบางคนมีความคิดร้ายซ่อนเร้นอยู่ เขาจึงตัดสินใจที่จะสืบค้นและตรวจสอบด้วยตัวเองเขาแอบติดตามกลุ่มที่เขาสงสัย จนพบว่าพวกเขากำลังวางแผนร่วมมือกับกองกำลังเงา เพื่อให้การโจมตีเมืองเอเดนสไลด์เป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อเขากลับไปที่ค่ายคาริม ได้ปรึกษากับลีอาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพบโดยบอกถึงความกังวล และความคิดร้ายที่เขารู้สึกได้จากกลุ่มพันธมิตรลีอาทำการตรวจสอบ และพบหลักฐานที่ยืนยันว่ามีคนในพันธมิตรจริง ๆ ที่เป็นอาสายลับของกองกำลังเงา การค้นพบนี้ทำให้ลีอาและคาริม ต้องเร่งดำเนินการเตรียมการป้องกันเมืองเอเดนสไลด์อย่างเร่งด่วน พวกเขาใช้พลังเวทมนต์และอาวุธที่มีอยู่ในเมือง เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับการโจมตีที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ในคืนที่กองกำลังเงาทำการโจมตีเมืองเอนเดสไลท์มีความพร้อมเต็มที่พวกเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและแม้จะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีอำนาจมากมาย แต่ด้วยความช่วยเหลือของพันธมิตรที่จริงใจ และความสามารถของคาริมในการรู้ทันแผนการร้ายทำให้พวกเขาสามารถป้องกันเมืองได้สำเร็จ หลังการต่อสู้คาริมได้รับการยกย่องเป็นฮีโร่ของเมืองเขายังได้เรียนรู้ว่าความรับผิดชอบ ในการปกป้องโลกใหม่นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาพร้อมที่จะรับภาระนี้อย่างเต็มที่ และมิตรภาพที่เขาสร้างขึ้นกับลีอาและพันธมิตรจะเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้ครั้งถัดไป ในที่สุดคาริมเริ่มเข้าใจว่าการเดินทางของเขาในโลกใหม่นี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้และต้องเผชิญหน้าแต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย ด้วยความกล้าหาญและพลังพิเศษของเขา ตอนที่ สี่ การค้นพบใหม่ คาริมรู้สึกว่าการโจมตีของงอกองกำลังเงายังคงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เขาเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับที่มาของพลัง สดิวสั่งตาย ของเขาและทำไมเขาถึงมีความสามารถนี้ หลังจากการโจมตีสำเร็จคาริมและลีอาได้รับการต้อนรับจากผู้นำเมือง และประชาชน ที่ยกย่องความกล้าหาญและการเสียสละของพวกเขาแต่คาริมรู้ว่าการพักผ่อน อาจไม่ใช่ตัวเลือกเขาต้องการคำตอบเกี่ยวกับพลังที่เขามี หนึ่งคืนคาริมเดินไปที่ห้องสมุดโบราณของเมืองเอเดนสไลด์ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยหนังสือ และเอกสารที่บันทึกประวัติศาสตร์ และความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์และอาวุธต่างๆ เขาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสดิวสั่งตาย แต่พบว่ามีข้อมูลที่ไม่ค่อยสมบูรณ์และหลากหลายทฤษฎี ขณะที่เขากำลังค้นหาเขาพบกับชายชราผู้มีทักษะทางเวทมนต์ที่ชื่อว่าโอลิอัส ซึ่งเป็นผู้รู้ลึกซึ้งในเวทมนต์โบราณโอลิอัสแสดงความสนใจในพลังของคาริมและยินดีที่จะช่วยเขาในการค้นหาคำตอบ โอลิอัสบอกคาริมว่าสดิวสั่งตาย เป็นพลังที่หาได้ยากมากในโลกนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างเวทมนต์และจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้ผู้ที่มีพลังนี้สามารถรับรู้และป้องกันตัวจากการคุกคามได้โดยทันที เขายังอธิบายว่าพลังนี้อาจเป็นมรดกของตระกูลที่หายไปหรือสิ่งที่ถูกสืบทอดผ่านการผจญภัยของบรรพบุรุษคาริม จึงตัดสินใจที่จะตามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเขาและที่มาของพลังนี้ โอลิอัสเสนอให้คาริมไปที่วิหารแห่งการเปิดเผย ซึ่งเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่าสามารถให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับพลังเวทมนต์และต้นกำเนิดของมันได้ ในการเดินทางไปยังวิหารคาริม และลีอาเจอความท้าทายมากมายรวมถึงการพบกับกลุ่มโจรที่พยายามขัดขวางพวกเขาแต่ด้วยความสามารถในการรู้ทันการคิดร้ายคาริมสามารถปกป้องพวกเขาและเดินทางไปถึงวิหารได้สำเร็จที่วิหารคาริมได้พบกับพระภูมิผู้เป็นผู้รักษาความรู้โบราณ ซึ่งเปิดเผยว่าพลังสดิวสั่งตายของเขาเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างแสงและความมืด และมีความสำคัญในการรักษาความสงบในโลกนี้ พระภูมิยังบอกอีกว่าคาริมต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของเขาอย่างเต็มที่ และค้นหาวิธีที่จะใช้มันเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในการปกป้องโลกใหม่ จากภัยคุกคามที่ยังรออยู่ การค้นพบนี้ทำให้คาริมรู้ว่าการเดินทางของเขาเพิ่งเริ่มต้น และการค้นหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังของเขาจะเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้ครั้งถัดไปการผจญภัยของเขาในโลกนี้จะมีความท้าทาย และการค้นพบที่ไม่สิ้นสุดตอนที่ ห้า มิตรภาพและการสรยสอเมื่อคาริมและลีอาออกจากวิหารแห่งการเปิดเผยพวกเขาเดินทางไปที่เมืองต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ และเตรียมพร้อมสำหรับการปกป้องโลกจากภัยคุกคามที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างไรก็ตามคาริมยังคงรู้สึกไม่แน่ใจเกี่ยวกับการควบคุมพลัง สกิลสั่งตาย ของเขาและความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับมัน ระหว่างการเดินทางพวกเขามาพบกับกลุ่มนักรบชื่อว่า กาดแห่งแสง ซึ่งเป็นกลุ่มที่สาบานว่าจะปกป้องโลกจากการคุกคามของกองกำลังเงากาดแห่งแสงดูเหมือนจะเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และน่าเชื่อถือพวกเขาเสนอความช่วยเหลือและร่วมมือในการเตรียมการป้องกันเมือง การทำงานร่วมกันดูเหมือนจะราบรื่นในช่วงแรกคาริม และลีอาเริ่มเห็นถึงความแข็งแกร่ง และความสามัคคีของกาดแห่งแสง แต่คาริมก็ยังไม่ละความระมัดระวังแม้เขาจะเชื่อใจพันธมิตรใหม่ แต่พลัง สกิลสั่งตาย ของเขายังคงทำให้เขารู้สึกถึงความผิดปกติในบางครั้ง วันหนึ่งขณะที่คาริมกำลังฝึกฝนกับสมาชิกของกาดแห่งแสง เขารู้สึกถึงความคิดร้ายที่ซ่อนเร้นจากบางคนในกลุ่มเขาพยายามหาหลักฐานเกี่ยวกับความคิดร้ายเหล่านี้ แต่ไม่สามารถหาได้จนกระทั่งวันหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ในขณะที่เมืองกำลังเตรียมตัวสำหรับการโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นกลุ่มสมาชิกบางคนของกาดแห่งแสง ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง พวกเขาเป็นสายลับของกองกำลังเงาที่มีแผนการจะทำลายเมืองจากภายใน ความเชื่อมั่นที่คาริมมีต่อกาดแห่งแสงถูกทำลายเขาและลีอาต้องเร่งดำเนินการเพื่อหยุดการทรยศนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปคาริมใช้พลัง สกิลสั่งตาย ของเขาเพื่อระบุและหยุดยั้งผู้ที่คิดร้าย และเปิดเผยแผนการลับที่มุ่งทำลายเมือง ในช่วงเวลานั้นคาริมและลีอาต้องเผชิญกับความยากลำบากในการต่อสู้กับทั้งกองกำลังเงา และการทรยศจากภายในเมืองการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและท้าทายแต่ด้วยความกล้าหาญและการใช้พลังของเขาคาริมสามารถป้องกันเมือง และกวาดล้างภัยคุกคาม เมื่อสงครามเสร็จสิ้นเมืองเอนเดสไลได้รับการกอบกู้และพันธมิตรที่แท้จริงได้เริ่มฟื้นฟูความเชื่อมั่นคาริมและลีอาได้เรียนรู้ว่าการสร้างพันธมิตรที่เชื่อถือได้และการรักษาความระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมการเดินทางของคาริมยังไม่จบลงเขาต้องค้นหาความหมายที่แท้จริงของพลังสกิลสั่งตายและบทบาทของเขาในโลกนี้ต่อไปในขณะที่เขายังคงเผชิญหน้ากับการท้าทายใหม่ๆและปกป้องโลกจากภัยอันตรายที่ยังคงคุกคามตอนที่หกเงามืดในหัวใจ หลังจากการเปิดเผยการทรยศในกลุ่มกาดแห่งแสงเมืองเอนเดสไลเริ่มกลับคืนสู่ความสงบแต่คาริมรู้ดีว่าภัยคุกคามยังไม่หมดไปเขาตระหนักว่าการต่อสู้ของเขาไม่ได้หยุดเพียงแค่การป้องกันเมืองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการค้นหาความจริงเกี่ยวกับพลังสดิลสั่งตายของเขาด้วย คาริมและลีอาตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองที่ชื่อว่ามาราโดนซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นศูนย์กลางของเวทมนต์โบราณและมีบันทึกเกี่ยวกับพลังเวทมนต์ที่หายาก เมืองนี้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเวทซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องพลังเวทมนต์ลึกลับ เมื่อมาถึงมาราโดนคาริมและลีอาพบกับอาจารย์ลอเรนผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเวทมนต์โบราณอาจารย์ลอเรนแสดงความสนใจในพลังของคาริมและยินดีที่จะช่วยเขาในการค้นหาความหมายที่แท้จริงของสดิลสั่งตาย อาจารย์ลอเรนบอกกับคาริมว่าพลังนี้มีความเชื่อมโยงกับตำราโบราณที่เรียกว่าหนังสือแห่งเงามิติซึ่งบันทึกเกี่ยวกับพลังเวทมนต์ที่มีความสามารถในการมองเห็นและจัดการกับความคิดร้ายพวกเขาค้นพบว่าหนังสือแห่งเงามิติถูกซ่อนอยู่ในห้องเก็บของลับของมหาวิทยาลัยซึ่งต้องผ่านการทดสอบหลายประการเพื่อเข้าถึง คาริมและลีอาจึงต้องเผชิญหน้ากับชุดของการทดสอบที่ท้าทายซึ่งรวมถึงการหลบหลีกกับดักเวทมนต์การตอบคำถามที่ซับซ้อนและการเผชิญหน้ากับภาพลวงตาที่มาจากความกลัวภายในจิตใจของพวกเขาในระหว่างการทดสอบเหล่านี้คาริมเริ่มเห็นภาพของความทรงจำที่ลึกซึ้งและความกลัวภายในตัวเอง เมื่อพวกเขาผ่านการทดสอบทั้งหมดได้สำเร็จพวกเขาพบหนังสือแห่งเงามิติซึ่งเปิดเผยความลับเกี่ยวกับพลังสดิลสั่งตายว่ามันไม่ใช่เพียงแค่พลังในการป้องกันตัวแต่ยังเป็นเครื่องมือในการรักษาความสมดุลระหว่างแสงและความมืดในโลกหนังสือเปิดเผยว่าพลังนี้มีต้นกำเนิดจากการรวมตัวของพลังงานที่ดีและชั่วร้าย เพื่อให้ผู้ที่มีพลังนี้สามารถตัดสินใจอย่างมีสติ ในสถานการณ์ที่มืดมนและไม่แน่นอนคาริม เริ่มเข้าใจว่าพลังของเขาไม่ได้มาเพื่อการป้องกันเพียงอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวข้องกับการรักษาความสมดุลของโลกพร้อมกับความรู้ใหม่คาริมและลีอาตัดสินใจกลับไปที่เอนเดสไลและเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้าครั้งใหญ่กับกองกำลังเงาที่กำลังวางแผนโจมตีครั้งใหม่คาริมรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะทดสอบไม่เพียงแค่พลังของเขาแต่ยังรวมถึงความมุ่งมั่นและความสามารถในการรักษาความสมดุลในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความมืดมิด การเดินทางของคาริมในโลกนี้ยังคงดำเนินต่อไปและเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายด้วยความรู้ใหม่ที่เขาได้รับและความมุ่งมั่นในการปกป้องโลกจากภัยคุกคามที่รออยู่ตอนที่เจ็ดเงาทั้งสามเมื่อคาริมและลีอากลับไปยังเอเดนสไลด์พร้อมกับความรู้ใหม่จากหนังสือแห่งเงามิติพวกเขาพบว่าความสงบที่มีมาไม่นานกำลังถูกคุกคามอีกครั้งกลุ่มกองกำลังเงา เตรียมการโจมตีครั้งใหญ่เพื่อบรรลุเป้าหมายในการยึดครองโลกและครอบครองพลังเวทมนต์ทั้งหมด เพื่อเตรียมตัวสำหรับการโจมตีครั้งนี้คาริมและลีอาเริ่มรวบรวมพันธมิตรจากเมืองต่างๆรวมถึงนักรบ และนักเวทจากชนเผ่าต่างๆพวกเขายังต้องฝึกฝนและวางแผนเพื่อให้พร้อมรับมือกับความท้าทายที่กำลังจะมาถึงในขณะที่การเตรียมการกำลังดำเนินไปคาริมรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของกองกำลังเงาที่กำลังวางแผนการโจมตีที่ละเอียดและซับซ้อนมากขึ้นพลังสดิวสั่งตายของเขาสามารถบ่งบอกถึงความคิดร้ายที่รุนแรงแต่เขายังไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดว่ากองกำลังเงามีแผนการอะไรที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า การตรวจสอบการเคลื่อนไหวของศัตรูเผยให้เห็นว่ากองกำลังเงามีแผนการที่จะเปิดประตูมิติพิเศษสามประตูที่เชื่อมโยงไปยังโลกอื่นๆซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถดึงพลังจากมิติเหล่านั้นมาช่วยในการโจมตีการเปิดประตูมิติเหล่านี้จะทำให้กองกำลังเงามีความได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ คาริมและลีอาจึงต้องออกตามหาประตูมิติเหล่านั้นและทำลายแผนการของกองกำลังเงาพวกเขาเริ่มการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้กองกำลังเงาสามารถเปิดประตูมิติและทำให้พวกเขามีอำนาจเหนือโลก ในระหว่างการเดินทางพวกเขาพบกับผู้รักษาประตูมิติคนหนึ่งชื่อเอริสซึ่งเป็นผู้มีความรู้เกี่ยวกับประตูมิติและสามารถให้คำแนะนำในการป้องกันและทำลายมันได้เอริสเผยว่าประตูมิติทั้งสามมีความเกี่ยวข้องกับวัตถุเวทมนต์ที่ทรงพลังและต้องใช้เวทมนต์ลับในการปิดประตูเหล่านั้น คาริมและลีเข้าร่วมกับเอริสในการดำเนินการเพื่อหยุดยั้งกองกำลังเงาพวกเขาต้องเผชิญกับการปกป้องประตูมิติแต่ละแห่งจากการโจมตีของกองกำลังงอเงาและในขณะเดียวกันต้องใช้พลังสดิวสั่งตายของคาริมเพื่อระบุและจัดการกับผู้ที่มีความคิดร้ายการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด และเต็มไปด้วยวยการทดสอบแต่คาริม และพันธมิตรสามารถทำลายการเปิดประตูมิติทั้งสามได้สำเร็จในขณะที่การโจมตีของกองกำลังเงาถูกป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายมาก หลังจากการต่อสู้คาริมรู้สึกถึงความสำเร็จแต่ยังคงตระหนักถึงความท้าทายที่รออยู่ในอนาคตการต่อสู้กับ บกองกำลังเงาและการค้นหาความหมายที่แท้จริงของพลังสดิวสั่งตายของเขายังไม่สิ้นสุดเขาตระหนักว่ามิตรภาพและความเชื่อมั่นที่เขาสร้างขึ้นในระหว่างการเดินทางเป็นสิ่งสำคัญยอในการก้าวไปข้างหน้าการเดินทางของคาริมยังคงดำเนินต่อไปและเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่รออยู่ด้วยความมุ่งมั่นและความรู้ที่เขาได้รับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาตอนที่แปดการเปิดเผยของความจริง เมื่อการต่อสู้เพื่อป้องกันประตูมิติทั้งสามสิ้นสุดลงคาริมและลีอารู้ดีว่าภัยคุกคามที่แท้จริง ยังไม่สิ้นสุดพวกเขาเริ่มตระหนักว่ากองกำลังเงามีแผนการที่ซับซ้อนกว่าที่พวกเขาคิดไว้และการจัดการกับความท้าทายเหล่านี้จะต้องอาศัยความรู้และความสามารถในการเข้าใจพลังที่พวกเขามี คืนหนึ่งขณะที่คาริมและเลียกำลังพักผ่อนหลังการต่อสู้ครั้งใหญ่คาริมได้รับการเยี่ยมเยียนจากเซเรนาหญิงสาวลึกลับผู้มีพลังเวทมนต์ที่ทรงพลังเซเรนาบอกกับคาริมว่าเธอเป็นผู้เฝ้าระวังและมีความรู้เกี่ยวกับสดิวสั่งตายของเขาเซเรนาชี้ให้เห็นว่าพลังของคาริมมีความสำคัญมากกว่าที่เขาคิดและมันมีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของโลกนี้เซเรนาบอกว่าสดิวสั่งตายไม่ใช่เพียงแค่พลังป้องกันแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดจากความสมดุลของพลังและความคิดที่เกี่ยวข้องกับความมืดและแสง เธอเปิดเผยว่าพลังนี้ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มเวทมนต์โบราณเพื่อรักษาความสมดุลระหว่างความดีและความชั่วและตอนนี้กำลังมีความเสี่ยงจากการคุกคามที่กำลังเพิ่มขึ้นการคุกคามนี้มาจากการใช้พลังที่ผิดของกองกำลังเงาซึ่งกำลังพยายามควบคุมพลังทั้งหมดเพื่อครอบครองโลก เซเรนาบอกว่าเพื่อที่จะปกป้องโลกและรักษาความสมดุลคาริมต้องค้นหาสิ่งที่เรียกว่าจิตวิญญาณแห่งสมดุลซึ่งเป็นสิ่งที่มีพลังในการเสริมสร้างและรักษาความสมดุลของพลังในโลกโดยการหาจิตวิญญาณแห่งนี้คาริมจะสามารถใช้พลังของเขาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การค้นหาจิตวิญญาณแห่งสมดุลต้องเดินทางไปยังภูเขาพิภพซึ่งเป็นสถานที่ที่มีตำนานว่าเป็นที่เก็บรักษาพลังโบราณคาริมและลีอาตัดสินใจออกเดินทางไปยังภูเขาพิภพพร้อมกับเซเรนาที่จะช่วยนำทางในการเดินทางไปยังภูเขาคาริมและลีอาเผชิญกับอุปสรรคมากมายรวมถึงการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดและการทดสอบที่เป็นสัญลักษณ์ของความกลัวและความท้าทายจากภายในจิตใจของพวกเขาความท้าทายเหล่านี้ทำให้คาริมเข้าใจถึงความสำคัญของการควบคุมอารมณ์และการใช้พลังอย่างมีสติ เมื่อพวกเขามาถึงภูเขาพิภพพวกเขาค้นพบสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ที่โบราณและเต็มไปด้วยความลึกลับคาริมต้องเผชิญกับการทดสอบสุดท้ายในการค้นหาจิตวิญญาณแห่งสมดุลซึ่งเป็นการพิสูจน์ความแข็งแกร่งภายในจิตใจและความสามารถในการรักษาความสมดุล การค้นพบนี้ทำให้คาริมเข้าใจว่าพลังสดิลสั่งตายของเขามีบทบาทสำคัญในการรักษาความสมดุลระหว่างแสงและความมืดในโลกและการค้นหาจิตวิญญาณแห่งสมดุลจะช่วยเสริมสร้างพลังของเขาให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อที่จะสามารถเผชิญหน้ากับการคุกคามที่กำลังจะมาถึง การเดินทางของคาริมยังคงดำเนินต่อไปและเขาพร้อมที่จะใช้ความรู้ใหม่และพลังที่ได้รับเพื่อปกป้องโลกและรักษาความสมดุลจากภัยคุกคามที่รออยู่ตอนที่ เก้า การฝึกฝนที่เข้มข้นหลังจากการเดินทางไปภูเขาพิภพและการค้นพบความสำคัญยอของจิตวิญญาณแห่งสมดุล คาริมกลับมาที่เอเดนสไลด์ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ในการพัฒนาพลังสกิลสังตายของเขาเขาตระหนักว่าเพื่อที่จะจัดการกับภัยคุกคามที่กำลังใกล้เข้ามาเขาต้องเรียนรู้และควบคุมพลังนี้ให้ดีขึ้น คาริมเริ่มฝึกฝนพลังของเขาภายใต้การดูแลของเซเรนาซึ่งมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังเวทมนต์และการควบคุมพลังลึกลับเซเรนาออกแบบการฝึกฝนที่ท้าทายและเข้มข้นซึ่งรวมถึงการฝึกควบคุมความคิดและอารมณ์ของเขาเพื่อให้สามารถใช้พลังสกิลสั่งตายได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ เซเรนาบอกกับคาริมว่าการควบคุมพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้ทักษะเท่านั้น แต่ยังต้องใช้ความเข้าใจในตัวเองและการมองเห็นที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับสิ่งรอบตัว การฝึกฝนนี้จะช่วยให้เจ้าสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดและตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง การฝึกฝนเริ่มต้นด้วยการฝึกฝนทางจิตใจซึ่งรวมถึงการทำสมาธิและการฝึกควบคุมอารมณ์เพื่อป้องกันไม่ให้ความรู้สึกโกรธหรือกลัวมีผลต่อการใช้พลังของเขาคาริมเรียนรู้ที่จะมองเห็นและรับรู้ถึงความคิดร้ายที่ซ่อนอยู่ในใจของผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้เซเรนายังพาคาริมไปฝึกฝนในสถานการณ์จำลองที่สะท้อนถึงการต่อสู้จริงซึ่งทำให้เขาต้องฝึกใช้พลัง สกิลสั่งตาย ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และการคุกคามจากศัตรูในรูปแบบต่างๆ การฝึกฝนนี้ช่วยให้คาริมเรียนรู้ที่จะใช้พลังของเขาได้ในเวลาที่เหมาะสม และตอบสนองต่อการ คุกคามอย่างรวดเร็วระหว่างการฝึกฝนคาริม เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองเขาสามารถควบคุมพลังของเขาได้ดีขึ้น และรู้สึกถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในการใช้พลัง สกิลสั่งตาย อย่างไรก็ตามเขายังต้องเผชิญกับความท้าทายทางจิตใจในการเข้าใจและจัดการกับพลังที่ทรงพลังนี้ วันหนึ่งขณะที่คาริมกำลังฝึกฝนอย่างเข้มข้น เขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของพลังมืดที่ใกล้เข้ามานั่นทำให้เขาตระหนักถึงความเร่งด่วนในการเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้าที่กำลังจะมาถึง เซเรนาเตือนคาริมว่าการฝึกฝนของเจ้ายังไม่สิ้นสุดการเรียนรู้และการเตรียมตัวไม่เคยหยุดนิ่ง เจ้าต้องพร้อมเสมอสำหรับการต่อสู้ที่อาจเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ คาริมและลีอาจึงเริ่มเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันเมืองเอเดนสไลด์จากการคุกคามที่ใกล้เข้ามา เขาใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับจากการฝึกฝน เพื่อเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับการเผชิญหน้า และการปกป้องโลกจากภัยอันตรายที่รออยู่ การเดินทางของคาริมเข้าสู่ช่วงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความท้าทายใหม่ เขาต้องใช้พลังและความสามารถทั้งหมดที่เขามีในการรับมือกับสิ่งที่มุ่งหมายจะทำลายทุกสิ่งที่เขาได้ต่อสู้เพื่อปกป้องตอนที่ สิบ การควบคุมพลังและการทดลองการฝึกฝนของคาริมในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาควบคุมพลัง สกิลสั่งตาย ได้ดีขึ้นแต่ยังทำให้เขาเริ่มต้นการทดลองที่สำคัญในการกำหนดขอบเขต และการใช้งานของพลังนี้อย่างละเอียด เซเรนาได้แนะนำให้เขาทำการทดลองเพื่อเรียนรู้วิธีการปรับแต่งพลังให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เขาอาจเผชิญ คาริมได้ตั้งคำถามที่สำคัญเกี่ยวกับพลัง สกิลสั่งตาย ของเขาเขาสงสัยว่าเขาสามารถตั้งเวลาให้พลังทำงานได้หรือไม่หรือสามารถควบคุมการใช้พลังในสถานการณ์ที่ไม่ต้องการให้เกิดการตอบโต้ทันทีเช่นการป้องกันไม่ให้พลังทำงานเมื่อเขาต้องการให้โอกาสแก่ศัตรูในการยอมแพ้หรือแก้ไขความผิดพลาด เซเรนาจึงเสนอให้คาริมทำการทดลองในห้องทดลองที่มีการควบคุมเพื่อทดสอบขีดจำกัดของพลังของเขา การทดลองนี้จะช่วยให้เขาสามารถปรับแต่งพลังให้เป็นเครื่องมือที่เขาสามารถใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในห้องทดลองที่มีการควบคุมคาริม เริ่มต้นการทดลอง โดยใช้ลูกแก้วเวทมนต์ที่เซเรนาเตรียมไว้เพื่อเป็นตัวแทนของการคิดร้ายจากนั้นเขาพยายามควบคุมพลัง สกิลสั่นงอตาย ของเขาให้ทำงานตามเวลาที่ตั้งไว้ซึ่งเขาตั้งเป้าหมาย ในการปรับเวลาที่พลังจะทำงาน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ คาริมเริ่มด้วยการตั้งเวลาล่าช้าในการทำงานของพลังเมื่อเขาได้รับสัญญาณว่ามีความคิดร้ายเข้ามาในบริเวณใกล้เคียงเขาสามารถควบคุมให้พลัง สกิลสั่งตายทำงานในช่วงเวลาที่เขากำหนดโดยไม่ทันทีทันใด แต่มีการระหน่วงเวลาเพื่อให้เขามีโอกาสตัดสินใจ และจัดการสถานการณ์อย่างรอบคอบการทดลองนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นคาริมสามารถปรับแต่งการทำงานของพลังให้มีประสิทธิภาพตามที่เขาต้องการเขาสามารถตั้งเวลาให้พลังทำงานในช่วงเวลาที่เขากำหนดและทดลองใช้พลังในสถานการณ์ที่มีการคิดร้ายอย่างแตกต่างกัน อย่างไรก็ตามขณะที่เขาทดลองและปรับแต่งพลังการฝึกฝนนี้ทำให้คาริมเข้าใจว่าพลัง สกิลสั่งตาย ของเขายังมีความซับซ้อนมากกว่าที่เขาคิดและเขายังคงต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการใช้งานให้เต็มที่ เซเรนาชื่นชมความพยายามของคาริมและกล่าวว่า เจ้ามีความสามารถในการควบคุมพลังของเจ้าอย่างยอดเยี่ยม แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่เจ้าต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ การใช้พลังนี้อย่างมีประสิทธิภาพไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการควบคุมพลัง แต่ยังรวมถึงการตัดสินใจในสถานการณ์ที่หลากหลาย ด้วยความรู้ใหม่และความสามารถที่เพิ่มขึ้นคาริมรู้สึก พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่เขาตั้งใจที่จะใช้พลัง สกิลสั่งตาย ของเขาอย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพเพื่อปกป้องโลก และรักษาความสงบในช่วงเวลาที่สำคัญ การเดินทางของคาริมเข้าสู่ช่วงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความท้าทายใหม่ เขาต้องใช้ความรู้และทักษะที่เขาได้รับจากการฝึกฝนและการทดลอง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่จะมาถึง และเขายังคงมุ่งมั่นในการรักษาความสมดุล และปกป้องโลกจากภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้น